เอาไปกินโรงพยาบาล
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ๋อไอ้เดี๋ยวแบบที่ตาชูได้อะไรแบบไปไปดู
เออตายแล้วก็บอกว่าเขาจะไป
เออ
ไม่คือคือ มาจะเล่นกันบอก
อะไรเนี่ย
อ๋อ นี่มานี่ ไป
โอ้
เฮ้ยไม่ไม่
ไม่
อะอะอ้าว
โอ้
ไม่
ไม่
นี่นี่นี่ มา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 บูเจ้งเอา เอา
จะ
โอ้ยโอ้ย what what the
ไม่ไม่
เอาเอา
ไม่
ว้าอะไรกันนะ อะไรกันยังไงล่ะ เอ้ย ดี เดี๋ยวแล้ว โอ้ย
หมูฮ่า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 
เออ
แกเป็นโดนัทเลย ไก่ย่าง
โอ้
ไปไปโอ้ยโอ้ยอะไรนะ
อ๋ออะไรกันนะเนี่ย
ไปไปไป
เจนอสคนเขาเล่นเจนอสกันเหรอคนเล่นเจนอสเนี่ย
ที่ นี่
เล่นเจนอสกันเลยนะ
มามามา จับก่อนได้ไป
เนี่ย โอ้ย
ว่ากินมามามานี่อืมอืมเออเรียบร้อยนี่ไปไปไปหาคนหาคนหาคนนะคือ
เยอะ
โอ้มีแต่คนเล่นเจโนสเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟละเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
มาลัดทีหลังโอ้ยอุ้ยใครกันหาเนี่ยโอ้เซิร์ฟนี้เจโนสวิ่งมาอ้าย
มาบ้างเถอะ โอ้ ฮะ
นี่มาขอโอ้ยโอ้ย
ครับอ่ะ โอ้ย
เจโนสดูมาดิ
คนเล่นเจนอส
เออ
อะไรนะหนาเนี่ยฮะ
ไม่โดนอีก แบ่งเกมยังไม่โดน ว้ายช่วยอ้า
อืม อืม
โอ้
ไป
ยโอ้ยใครมันมาอีก
อืม เฮ้ย โอ้ ชีวิตเนาะ ทำไมมันเป็นแบบนี้
ว้า
อ้า
โคตรบันไล
เออ
ไปนะครับผมไป อืม โอ้ย เออว่ะ อืม แปะหนึ่งสอง อ๋อ
มองไม่รู้ดิ
เคาน์เตอร์ เก็ตเอาตัวเดียว
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ดีมาก
สิบ
โอ้ย โอ้ มานี่เลย
เปลี่ยนเซิร์ฟ
นี่ โอ้
เปลี่ยนเซิร์ฟ
โอ้ดีกว่าไม่จะเจนอสเนี่ยเจนอสเจนอสเจนอสเนี่ย
เซิร์ฟมันวุ่นวายเกินเปลี่ยนเซิร์ฟ
ท้ายที่สุด ก็เข้าเซิร์ฟปกติได้สักทีไม่ใช่เซิร์ฟที่มีแต่เจโนสอะนะ
บากันไหม การใช้กาโหลกันนะฮะ
ก็เจอแล้วก็เจอแล้วว่าอาจารย์บอ มาดามีด
ฮะ เอาเอาเอา Get out
ไป
หนึ่งสองสามและ
หาคนฆ่าดีกว่า
อืม
ใครอยากให้เราใคร ใครอยากเล่นเราบ้างเนี่ย
ไม่ไม่ ถ้าที่ปกติ ช่องแค่นี้ก็คือสามารถทีมถูกไม่ได้
ไม่ ไม่
คนนั้นเราจะไม่ฆ่าเขาละกันดูโหด ฮ่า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 
เอ็งกินตัวสเปรย์ไม่มีเสีย
อีกิสเปม ไม่มีคน
เนี่ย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 เลย
ไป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  ตามไม่ทำ ปลาถังขยะอย่างเดียวบ๊ายบาย
ถึงเวลา
เวลาแป่งแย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 ่งสองห้า
ปลาถังขมาแล้ว
สาม
ยิง
สอง
ไป
โอเคปกติแหละ
โอ้ยฮะ
ต่อไป
โอ้โหคนวุ่นวายอ๋อ
ขอตก เธอสวดมนต์หรือยัง โอ้ยว้าว
เอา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 
อ้าว เอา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  เอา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 ไม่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 
มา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 
ไม่ อะไรวะ
โอ้ยอะไรวะนี่
อืมไอเด็กนี่
ไอ้หนุ่มน่ะ
มานี่มา
มานี่มา อ่ะ
ต้องรังแกเด็กกาก
โอ้ย จึ๊บ เออ
เออดีมากนะที่คอมโบนี่ก็ใช้ได้หลังจากใช้ไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ชุดครั้ง
ยอดเยี่ยม อือแล้วเขาใช้คอมโบนี่ได้ทุกที
น่าใช้ได้เฉพาะคนที่ชอบใช้ skill
ดีที
มือก่อน ส่วนเจ้าพ่อหนุ่มคนนี้
ย่า
อืมค่าดัมมี่นะฮะ หนึ่งสองสาม อืม อืมอืม อืมอืมไม่โดนเยี่ยม
ว้า อ่าโอ้ยตีอะไรตั้งนานเนี่ย
กินไก่เตาผิดอย่างเจ้าชอบอมโอเลเซรามูตาลีตกลงตาย
โอ้กระโดดดิ เดี๋ยว
ขอค่าน้อยละกัน
นี่มานี่มานี่มานี่
อันนี้หาเรื่องดีนัก เคาน์เตอร์ทำเผื่อวะทำไมวะ
เคาน์เตอร์ทำเพื่อนเนี่ย อันนี้ขอก้าหน่อย
หนึ่งสองสาม มาคนที่ไม่ใช่โตที่โตโอเลเย้
อ่าหนึ่งคิว
ได้ที และ
ไม่โดนอ่ะ
ไม่โดนไปไปเลย ทีนี้กำลังสู้กันอยู่โปรเยอร์กำลังสู้กันเลยไปยุ่งเลย
คอมโบฮะ เออ
โอ้ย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 โบเท่เขาเลย วืดไปหนึ่งทีเขาใช่ อยากโอ้ย
ไม่ โอ้
เราเราเจอ
ย เอ้ยอย่ามายุ่งดิ
นี่เลย
ศึกคนโหดสู้กัน
ขอรังแกคนกากหน่อยแล้วกันโอ้โห
โอ้ย ไม่ไม่ ไม่
หนีเลยหนีเลย
ไม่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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนใช่มันต่างกันเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เพื่อนไม่เพื่อน ไม่ไม่ไม่มันคืออินยู
เรา
เอส ไอันตีกี่คนแล้วเนี่ยอืม
เออ เออ
เบคอน
ไป
มุดบาย ไป อืม อืม
ไม่มีใครโดนอ้อย ไม่มีใครสู้เลยดิ เออ แพ้ได้ขอใช้
ขอสักคนทีหน่อย
skin ก็ไม่เนี่ยใช้ skin ทีอ่ะ
อ่ะดัมมี่ดัมมี่ดัมมี่ อ้าวมันไม่ใช่
อ้าวแล้วมันกดอะไรนะ
เออ
ครับไม่ยากสมองบวมโอ้โห
แต่ก็ไหนเจอเซิร์ฟที่ปกติกว่านี้เนี่ยดีเลย
ไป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  เล่นรังแกเบคอนน้อย ไม่มีใครเลย
Get out bro
อย่าไม่โดน
เฮ้ย ไม่โดน บ้ามันนั้นด้วย
อาฮะ
โอ้ยลากกูกินนะแล้วมาทำมามาทำ
จืบ แกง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 
เนี่ย เออ เออ โอ้โห โอ้สองคนอุ้ยกูมึงดิ
ไหน
มีคนห้าโอ้ฮ่าเราเคาน์เตอร์ไอ้นี่มาอีก ไอ้นี่มา สามสี่
ให้ไม่วีเดนว่าเลย
ไม่มีเดน